ทุเรียนมาแล้วครับ สั่งมาพันสามร้อยบาท ดูสภาพรังเลย ไม่ได้ดูว่าข้างในมันจะกินได้หรือกินไม่ได้ สภาพรังเป็นอย่างนี้ข้างในจะเป็นยังไงมาดูนะครับ แกะเลย เมียยิ่งด่าอยู่อะไรก็ไม่รู้
มีเงินมีเงิน
ดูนะ
อะไรนะเขาเรียกว่า โง่ต้องมีเงินเหรอหรือว่าอะไรนะ
โอ้โหดูสภาพรัง
มีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องโง่ด้วย
โอ้โหกี่ลูกวะ ห้าลูก พันสามร้อยบาท
จะกินเข้าไปหมดไหมล่ะ
ไม่หมดก็ให้คนอื่นก็ได้โอ้แต่ยังแขกเองไอ้นี่อยู่เลยต้องรอครับ
โอ้ กินไม่ได้เลย
ยังกินไม่ได้เลย
เยี่ยม
แก่มากแต่แข็งมาก
แล้วของร้านไหน
จันทบุรี โอ้โห
กินไม่ได้เลยพอกินได้ก็พร้อมกันหมดเลย ห้าลูกเนี่ยคือต้องพร้อมกันหมดเลยมันไม่ไม่แบบเอออันนี้กินอันนี้กินก่อนกินหลังแบบเขาไม่ทำแบบนี้มาให้เหรอ
โอ้ยัง
พอมันสุกก็จะสุกพร้อมกันเลยเนี่ย
ยังกิน ยังกินไม่ได้เลย ไม่มีเสียงดุบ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 เลย เสียงยังแน่นตึกตึกตึกเลย แต่ว่าทุเรียนมันมองมองดูแล้วว่าน่าจะเป็นทุเรียนแก่
แก่ปะ
แก่แก่
บอกเลยลองลองปอกดูอันนึง
บอกไม่ได้โอ้ยังไงนี่อยู่เลยยัง ยังเลยอ่ะ ยังทุเรียนแก่
ดูจากตรงไหน
เพราะว่าร่องเป็นสีน้ำตาล หนามห่างและร่องเป็นสีน้ำตาล ลูกนี้นะ แต่ลูกอื่นไม่รู้ ยังไม่ได้ดูลูกนี้หนอนแดกด้วย
หนอนแดกแสดงว่าอร่อย
สรุปแล้วยังแดกไม่ได้สักลูก
กินไม่ได้เลย ลงไปซื้อร้านป้าสมใจมากินปะ
ยังไอ้นี่ ยังไม่มีกลิ่น อืมดูแล้วนี่ไม่มีน้ำยาไม่แช่น้ำยา โอเคครับแค่นี้